เรื่องราวของเฟมี่หนุ่มน้อยที่ถูกแม่ทิ้งไว้ให้อยู่บ้านเด็กกำพร้าในชนบทตั้งแต่เด็กหลังจากอยู่มานานและหลงรักบ้านหลังนี้ แม่ก็ดันกลับมารับและพาเขาย้ายไปอยู่ที่ลอนดอนด้วยกัน และที่เมืองใหญ่แห่งนี้เฟมี่ก็เลือกเดินทางผิดจนเกือบจะกลายเป็นเอเย่นค้ายาไปแล้ว กราบสวัสดีครับ ผม Dopee1984 หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Last Tea เฟมี่จะปรับตัวเข้ากับบ้านใหม่ได้ไหม และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป มารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลย เฟมี่เป็นหนุ่มน้อยชาวอังกฤษที่มีเชื้อสายไนจีเรีย เขาเกิดและโตที่อังกฤษ และด้วยเหตุผลบางประการทำให้แม่ของเขาไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูเฟมี่ เธอจึงเอาเฟมี่มาไว้ที่บ้านอุปการะเด็กในลินคอนเซีย เมืองชนบทในอังกฤษ เขาอาศัยอยู่กับเมลี่ที่เลี้ยงดูเขามาอย่างดี เข้าอกเข้าใจให้ความอบอุ่นเฟมี่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เฟมี่มีความสุขมาก เขาเข้าเรียนโรงเรียนแถวแถวบ้าน มีเพื่อนมากมายเต็มไปหมด ที่สนิทที่สุดคือแก๊งหมาป่าเดียวดาย แม้ว่าเขาจะเป็นเด็กท่ามกลางเพื่อนๆผิวขาว แต่เขาก็ไม่เคยโดนบูลลี่เลย วันหนึ่ง ยินก้าแม่ตัวจริงของเฟมี่มาเยี่ยมเขาเป็นครั้งแรก หน้าตาเธอดูยิ้มแย้มแจ่มใส และบอกกับคุณยายเมลี่ว่าเธอพร้อมที่จะรับลูกของเธอกลับไปเลี้ยงดูเองแล้ว เมลี่ได้แต่ร้องไห้คนเดียวเงียบๆ ถึงเธอจะผูกพันกับเฟมี่มากแค่ไหน แต่ในเมื่อแม่ตัวจริงจะพาลูกไป เธอก็ไม่มีสิทธิ์คัดค้านอะไรใดๆ ตัวเฟมี่เองก็ไม่ได้พอใจที่แม่ของเขามาหา เขาไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงทิ้งเขาไป พอเธอกลับไปบ้านที่ลอนดอน เมลี่ก็ตัดสินใจบอกความจริงกับเฟมี่เรื่องที่แม่จะพาเขาไปอยู่ด้วย เฟมี่หัวเสียมาก เพราะในที่สุดสิ่งที่เขากลัวก็มาถึงการไปจากที่นี่และแยกจากเมลี่เป็นสิ่งเดียวที่เฟมี่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย ก่อนไปเมลี่ก็ได้จัดงานเลี้ยงอำลาให้เฟมี่ เพื่อนๆมากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย พวกเขากอดคอรวมพลแก๊งหมาป่าเดียวดายเป็นครั้งสุดท้าย วันที่เฟมี่ต้องไปเขากอดลาเมลี่และขึ้นรถไปลอนดอนกับแม่ด้วยจิตใจที่ห่อเหี่ยว ที่นี่ดูไม่เหมือนกับบ้านชนบทแสนอบอุ่นของเขาเลย มันทั้งวุ่นวายและเสียงดังมากๆ แถมอพาร์ตเมนต์ของแม่ยังมีคนฉี่ราดในลิฟต์ด้วย ดูท่าแล้วคงต้องปรับตัวกันยาวๆเลยล่ะครับ เฟมี่กลายเป็นเด็กเงียบขรึม เขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา มีสีหน้าเศร้าสร้อยอยู่ตลอดเวลา ยินก้าก็เข้มงวดกับลูกมาก เธอบอกให้เฟมี่ทำความสะอาดบ้าน และดูแลรับผิดชอบตัวเอง และห้ามออกไปไหน เวลาที่เฟมี่เถียง บางทีก็มีลงโทษบ้าง เขาคิดถึงเมลี่และเพื่อนๆในชนบทมาก แต่ทุกครั้งที่โทรไปก็จะบอกว่าตัวเองสบายดี เพราะไม่อยากให้เมลี่เป็นห่วง และแล้ววันแรกที่จะได้ไปโรงเรียนก็มาถึง โรงเรียนที่แม่ให้เฟมี่ไปเรียน มีนักเรียนเป็นคนผิวดำซะเป็นส่วนใหญ่ เธอคิดว่าถ้าเลือกโรงเรียนที่มีแต่คนผิวดำ เฟมี่ก็จะปรับตัวได้ดีขึ้น แต่ที่ไหนได้ไปวันแรกเฟมี่ก็โดนล้อเลียนยกใหญ่ แถมไม่มีใครอยากคุยด้วยเลย เด็กหัวโจกหลังห้องก็ล้อเลียนเฟมี่จนเขาหัวร้อน จัดการปล่อย ulti ใส่กันจนเข้าห้องปกครองตั้งแต่วันแรกไปเลย แน่นอนว่าแม่โกรธจัดและกำลังจะคว้าไม้เรียวมาจัดการกับเขา แต่เฟมี่ก็ไวกว่าและวิ่งหนีออกไปได้ทัน เฟมี่เดินลงมาจากอพาร์ตเมนต์และเห็นเพื่อนๆแถวบ้านกำลังเตะบอลกันอยู่เลยไปขอเล่นด้วยลีลาลูกเตะฟรีคิกยังกับเมสซี่เขาก็ทำให้เพื่อนประทับใจและอนุญาตให้มาเล่นด้วยกันได้อีกเสมอหลายปีผ่านไปเฟมี่เติบโตขึ้นกลายเป็นหนุ่มหล่อหุ่นดีเขามีเพื่อนสนิทอยู่2คนที่ชอบพากันไปทำเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเช่นไปจิกของในร้านสะดวกซื้อด้วยความที่เฟมี่เป็นคนที่ท่าทางดูฉลาดและไม่กลัวคนเมสผู้ทรงอิทธิพลในย่านนั้นก็เลยสนใจเขาเป็นพิเศษและอยากจะดึงเขาเข้ามาร่วมแก๊งเมสให้เฟมี่จัดการกับเด็กผิวขาวคนหนึ่งที่บังอาจมาขายของทับลายเขาถึงเฟมี่จะไม่ได้อยากทำแต่เขาก็ไม่อยากจะมีปัญหาด้วยเลยไม่ปฏิเสธเมสพอใจมากก็เลยให้โทรศัพท์มือถือเฟมี่ไปและบอกว่าคอยเอาไว้ติดต่อเรื่องงานกันไม่ว่ากี่ปีผ่านไปเฟมี่ก็ยังไม่อยากอยู่บ้านแม่ก็ยังขี้บ่นและบังคับให้เขาสอบได้คะแนนดีๆถ้าเลี่ยงแม่ได้ก็จะเลี่ยงจนถึงที่สุดสองแม่ลูกแทบจะไม่คุยกันเลยด้วยซ้ำตลอดหลายปีที่ผ่านมาวันหนึ่งขณะที่เฟมี่กำลังเดินฟังเพลงเข้าโรงเรียนอย่างสบายใจเพื่อนเขาได้เข้ามาทักทายและถามว่าเฮ้ยนายฟังเพลงอะไรอยู่วะแต่เฟมี่เองกำลังฟังเพลงรักหวานซึ้งอยู่แต่กลัวเพื่อนจะล้อเลยตอบไปว่ากำลังฟังเพลงทูพักอยู่เว้ยและนี่ก็ทำให้เราได้รู้ว่าเฟมี่เองก็พยายามทำตัวให้แปลกแยกกับคนอื่นๆอยู่เหมือนกัน เพื่อนของเขาทั้งสองคนมีงานอดิเรกที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่คือการบูลลี่สาวน้อยผมฟ้าเพียงแค่เพราะว่าโทบมีผิวที่เข้มกว่าคนอื่นๆทั้งที่ทุกๆคนก็เป็นคนผิวดำเหมือนกันนี่มันอะไรกันครับเนี่ยมีเพียงเฟมี่คนเดียวที่ไม่เห็นด้วยและคอยห้ามปรามเพื่อนอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งเฟมี่อยู่บ้านและเซ็งที่แม่ชอบมาบ่นเขาเลยออกไปหาเมสและบอกว่าจะทำงานให้เพื่อประชดแม่เมสก็ยิ้มเลยสิครับได้เด็กฉลาดมาคอยชนของให้ทั้งทีเขาเริ่มสอนให้เฟมี่ใช้สมุนไพรเขียวเพื่อความล่องลอยแถมบอกกับเฟมี่ว่าไม่ต้องไปโรงเรียนมันแล้วออกมาทำงานได้ตังค์เยอะกว่าเห็นเห็นเท่านั้นแหละครับเฟมี่ก็เลยไม่สนใจเรียนอีกเลยจนโดนครูเรียกเข้าห้องปกครองนับครั้งไม่ถ้วนแม่ก็ได้แต่หนักอกหนักใจและต่อว่าเขาด้วยเรื่องเดิมๆท่ามกลางเรื่องร้ายๆก็ยังพอมีเรื่องดีอยู่บ้างเฟมี่ได้มีโอกาสอยู่กับโทบตามลำพังเขาเข้าไปคุยกับโทบขอเธอฟังเพลงและก็ได้รู้ว่ามีรสนิยมทางดนตรีที่คล้ายๆกันแต่โทบเองไม่ค่อยไว้ใจเพราะเฟมี่เองเป็นเพื่อนซี้กับคนที่ชอบแกล้งเธอนั่นเองโทบเลยบอกไปว่าให้เขาอยู่ห่างๆเธอไว้จะดีกว่าหลายวันต่อมาเมสเรียกให้เฟมี่ไปทำงานเขาเข้าไปทำธุรกิจด้านในโดยมอบหมายให้เฟมี่ดูต้นทางไว้ให้และพอออกมาเฟมี่เห็นว่าเมสมีเต็มไปด้วยของเหลวสีแดงเขาจึงรู้สึกกลัวและคิดว่านี่มันโหดร้ายและไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากทำจริงๆพอกลับมาบ้านคุณครูก็มารออยู่แล้วแม่พยายามให้คุณครูมาคุยกับเฟมี่ให้กลับบ้านไปเรียนครูยังบอกอีกว่าเขาโตมาอยู่ในย่านนี้และเคยเกือบไปพัวพันกับพวกแก๊งแต่สุดท้ายแล้วเขาก็คิดได้และแก๊งพวกนั้นก็มีจุดจบในคุกทุกรายเขาจึงอยากให้เฟมี่ตีตัวออกห่างจากพวกนั้นซะวันต่อมาเฟมี่ไปโรงเรียนและเห็นเพื่อนกำลังลุมแกล้งโทบเขาเลยเข้าไปห้ามอย่างจริงจังนั่นทำให้โทบรู้สึกดีและประทับใจในตัวเฟมี่มากขึ้น พอจัดการเพื่อนตัวแสบให้โทบเรียบร้อย คุณครูก็เรียกเฟมี่ไปคุย เขาบอกว่าเขารู้เรื่องของเฟมี่หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เฟมี่โดนแม่ทิ้ง และปรับตัวเข้ากับที่นี่ไม่ได้ เขาอยากช่วยเฟมี่จริงๆ ขอเพียงแค่เฟมี่เลือกเดินให้ถูกทาง เฟมี่โกรธมากที่ครูมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา เขาพยายามจะงัดหน้าครู แต่ครูก็ไม่ตอบโต้ และกอดปลอบใจเขาจนเขาใจเย็นลง และร้องไห้ระบายออกมาหลังจากเรื่องราวมันดูย่ำแย่ ยินก้าอนุญาตให้ลูกกลับไปเยี่ยมเมลี่ที่ชนบทเพื่อพักใจได้ พอไปถึงเขาก็ได้เจอกับเด็กน้อยคนใหม่ที่เมลี่รับเลี้ยงแทนเขาแล้ว เขาเล่นกับเด็กคนนั้นอย่างสนุกสนาน และซึมซับเอาบรรยากาศเก่าที่เขาคิดถึงที่ที่มีแต่ความทรงจำดีๆของเขา จึงทำให้เขารู้สึกดีขึ้นอย่างรวดเร็ว การได้กลับมาชนบทครั้งนี้ มันเหมือนกับการได้ชาร์จพลัง แม่เองก็ดูเหมือนพยายามที่จะเข้าใจเขามากขึ้น ไม่เอาแต่บ่นด่าให้อยู่แต่ในระเบียบอีกต่อไปแล้ว เฟมี่เลยรู้สึกดีกับแม่ และตัดสินใจที่จะหยุดทำงานให้เมส แต่เมสเองก็ไม่ยอมง่ายๆ พอเจอเฟมี่ก็ทำการสั่งสอนจนน่วม ข้อหาที่บังอาจตีตัวออกห่างเขา แม่เห็นลูกกลับบ้านพร้อมบาดแผลเต็มใบหน้า ก็ได้แต่รู้สึกผิด เธอขอโทษลูกซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่เอาเขามาอยู่ที่นี่ และทำให้เขาเจอเรื่องแบบนี้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้สองแม่ลูกจึงได้ปรับความเข้าใจกัน พอปิดเทอม ยินก้าพาเฟมี่กลับไปที่ไนจีเรีย เพื่อไปเยี่ยมพ่อแท้ๆของเขา พ่อมีบ้านหลังใหญ่ร่ำรวยมากๆ มีภรรยาใหม่ และมีลูกสองคน เขาได้คุยกับพ่อและนึกน้อยใจว่าทำไมพ่อไม่เคยไปหา หรือมีความคิดที่จะเอาเขามาอยู่ด้วยเลย แต่เฟมี่เองก็ไม่ได้พยายามหาคำตอบ ตอนนี้เขาพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้ว ฉากสุดท้ายเป็นฉากที่เฟมี่เดินอยู่ริมทะเล และคิดถึงประสบการณ์ตลอด 17 ปีของเขา จากการที่ได้อยู่กับเมลี่ ได้อยู่กับแม่ เจอคนหลากหลายประเภท และบางครั้งจนเกือบจะตัดสินใจผิดพลาดไป แต่เขาก็หยุดมันได้ทัน และตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีต่อไป เขาเลือกแล้วว่าจะไม่ยอมโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่เขาจะนึกเสียใจในภายหลัง หนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ ชีวิตคนเรายังไงก็ไม่ได้สวยหรูเสมอไป บางครั้งอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย เข้ามาทดสอบบทเรียนในชีวิตของเรา และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dopee1984 ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ